ไปทางใดเนาะทางหลังมันเห็นบ่ได้นั่ง
ข้อยก็บ่ได้นั่งแล้วข้อยบ่ได้เมื่อแล้วมื้อนี้
กราบสบายดีอีกครั้งเด้อพ่อพี่น้อง ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเนาะ เพราะว่าEP 2ซะเนาะแบบสิเอิ้นแบบนี้ <laughs> ก็เฮาก็ไปขุดกบขุดเขียดขุดกระปูเฮามาเรียบร้อยแล้วเฮาก็ กำลังสิเมื่อแต่ว่าน้องปื้มก็กำลังสิไปเอาฝุ่นขี้งัวเนาะ เพราะว่ามันต่อกับยาเด้จะให้ขี้ออก มาขอขี้งัวเลยนำคุณอาเนาะเตรียมก่อนค่ะไปค่ะ ย่างค่ะ
ไปทางใด
โอ้ว่าเราสะพาย
แล้วเอารถไปนำ
ทางนี้เลย เอาขี่รถไปเลยเพิ่นเอาเฮาสิขี่รถไปเลยบ่ <laughs> อ้าว
มาก็จับให้ จับถุง ฮะ
แบบใดย่างไปรถ
ไปเอาสิก่อนเนาะ
ย่างไปรถแล้วจะเอารถไปแกะเอาก็ได้ โอ้ข้าว โอ้หน้าถือแสงแดดมีออร่า
จับแล้ว อันสบายดีก่อนจังจับได้
มีออร่าหน้าขาวแท้เนาะเบิ่ง <laughs> จริงก็ดำๆอยู่เนาะ
หมูนะ
อุ๊ยหมูน้อยพี่น้องเอ้ย อุดอิดเพิ่นกำลังเกลืออยู่
ใหญ่แล้วเนาะหมูนะ
คอกหมูคอกไก่เพิ่นเนาะพี่น้อง ก็หน่อไม้อันใหญ่ๆหน่อบักใหญ่ส่ำขา เนาะ กำลังเกลือ โอ้ไก่น้อยเพิ่นก็ออกหลายอันนี้คอนเฮ็ดเนาะเฮาเบิ่งมื้อน่ะกะน้อง แม่เพชรนำหน้าคือเก่าค่ะ
เรื่องบ่แดง
หาหมูแดงบ่
ห้างแล้ว ห้างแล้ว
ห้างนะ โอ้ สบายดีข้างแม่เพชร <laughs> อโยบ่สบายดีดุแท้
สบายดี
โดยมื้อนี้สิไปเอาขี้งัวกันค่ะ รอบๆน้องเนาะอากาศลมลม กล้องตัวนี้มันเก็บเสียงลมด้วย
เด้
เนาะพี่น้องตอนนี้เราก็อยู่มาฮอดคอกงัวแล้วเนาะเมื่อกี้นี่ว่าสิบ่ได้ขี่รถมาแต่ว่า หัวเบื้องนี้แม่นเพิ่นตัดเรียบร้อยเนาะเพิ่นมัดแล้วเราก็เลย โง่ไปเอารถมาคืนมาขี่ ฮอดคอกงัวเพื่อจะขนฝุ่นเมื่ออีกเนาะ <laughs> เย้คุณอาเพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่ในพุ่นเนาะ เดี๋ยวแม่เพชรจับกล้องเหมือนเดิมค่ะนี่ก็หางเฟืองคอกงัวค่ะ เดี๋ยวเราย่างไปกระเป๋าก่อน เราย่างผ่านไปกินนี่เนาะ กระเป๋าอยู่ไสเนาะ
ข้าง
เอาจะเข้าทางใด
ขึ้นห้องเพื่องบ่
โอ้ไต่ขึ้นหางเฟืองบ่ ปีน ก็เสียเจ้า สอนให้เฮาทางนั้นก็บ่เนาะ
ปีน
ปีนรถบ่นี่นะ ปาดโธ่ ถอดก็บ่ได้ โอ้ โอ้ พี่น้องเอ้ย <laughs> เดี๋ยวมาเล่นเพื่องได้ไหมนะ เอาไปทางนี้แล้วเนาะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเด้อ See you See you See you ตอนไหนก็บ่ฮู้ See you next time ทางเขานี่แบบบ่ได้ธรรมดา <laughs> มาแม่เสียม
อ่ะ
ทางเขาบ่ได้ธรรมดา ก็มาส่วนก่อน ไปใส่ผักกาบ ติดไวๆ
ใหญ่เลยอากาศ
ใหญ่เลยนะคุยแม่เลย คือว่าหากะ บงหวังเฮามาก่อน เอามาต้นบักใหญ่
พอกินเลยเด้ สัญญาก็พอกินนะ
นา
ลวกได้เหรอจ๊ะ
ปวดแล้ว
ป๊าดกระเป๋าเพิ่นเอามาใส่ยังบักใหญ่
ก็เขามันใหญ่แบบนี้เนาะกระเป๋า
เบิดข้อแล้วนั่นนี่ก็ได้เนาะ
เรื่อง
เสียเมื่อใส่มักเพชรเนาะอยู่ว่านะ
งามเลย
ทุกคำแห้งลมเนาะ ลมพัดขี้โม้ลมโทขี้ไก่
ไก่
อืม
เออเราก็ลืมถึงมาได้แม่กูนะ
ฮะ
ใช่ก็กูแฮะ อ๋อมันบ่ได้เข้ามาบ่บัดนี้จะขาว
เอ้ยคุณแรกคนโต๊ะคุณแรก
ให้มันใกล้หัวบ่
เออมันใกล้หัวจะไม่ลง
โอ้ ผูกไว้อยู่นอกเนาะ
นะโอ้
เพื่อมันกินเฟืองน้ำไหหน้าเบิดก็เฮิงเติบ
มันยังมีมันก็ดึงได้ตัวมันขยันมันก็ดึงมันโดนหมักเพียง เจ้ามามันสูง
เดือนแหลเดือน3เดือน4เพิ่นจังเบิด
เครื่องนี้
เฟืองในไหนา
แปลนๆ
มันบ่ได้มีแต่ทางเทิงเป็นเฮานี่แหละ เขาไทยเมื่อไรอยู่เทิงน่ะ
เขาไถปีนลงน่ะ อืม
เขาก็ได้ไทย
ให้ไว้บ่
เออ
แต่หน้าอันนี้
เอาไถเอาพุ่น
ไทยไทยเป็นแบบ
อืม เขาไหนาเขาเป็นพุ่น
ยันว่าเขาจะสิปลูกอันนั้นนี่
เตรียมเขาไถไว้
คาหญ้า
ข้อยคิดอยากไถอยู่มาหั้ง
เรื่องไว้ที่นี้
บ่มีงบประมาณ <chuckles>
นาเฮาได้จ้ะ
บ่มีงบประมาณนี่ไปจ้างเขาไถอีกเอาเงินมาแต่ไส
ตอนเขาไทยมันสูงนะ
เออตอนเราเกี่ยวข้าวแล้วเนาะ
มันเบื่อซื้อบางทีเขางาม
ฆ่าหญ้าพร้อมมันเต็งหญ้าไว้
ในวางนี่ก็มีเรื่อง โกดไว้ ตัวบุญก็ได้ยังงามเลย เรื่องจริง
ตัวใหญ่ก็บิเอ้า
ก็จะขี้หมูเมืองบ่
เป็นสิหิวๆข้าวแล้วก็
ย่างหลายโพดเดี๋ยวมันหย่อย มันหย่อย
กินข้าวเจ้าจากกินได้
อืม
เขาก็บันทึกเขาออกมาจากมาถือข้าวสารมาแล้วก็มาหุงเอา
ย่างแต่เหนือฮอดใต้
เป็นสิปวดแขวแหน่ก็มันกินข้าวบ่หลายปานใด กินข้าวบ่เต็มสติง <laughs>
แขวอันน่ะบ่
แล้วมันอยากไว
แขวควายใหม่ให้แขวอัน
อยู่พี่เหงา
อีแมวก็ได้ทองเหล็กไปโลกทำไมอ่ะ
เท่าใด
600,000
ป๊าโธ่
แมวไปทำมีไปโลกสวรรค์คือบ่ได้แพงปานใด
บ่ได้แพงปานใดอยู่สวรรค์
600,000 มันละทองเหล็กเจ็บอยู่เลยเพิ่นว่า
เล่มละแสนตอนข้อยไปลุก อันจันแขวอันทางหน้านี่ อันแขวอยู่ในอีหลีหั้นมันออก 200,000
โอ้ยน้ำมันนี่แหละอีแมวก็ดำกินเบิดแล้ว
ถึกเล่มละ 300,000
อืม อืม
ว้าวเขาว่า
ได้ยินแต่อยู่บ้านข้อยเว้าว่า 400,000ว่ะเล่ม
ป๊าหนักเลย
พอแล้วบ่
หนึ่ง ย่อเบิ่งดูมันเบาขี้งัวยันบักถั่ว บ่บักเผ็ดเอาอีก
เด้
ป๊า หนักอยู่
หมากเผ็ดกับหมากอันนั้น ก็มะเขือก็ได้บ่หลายปานใดมันบ่ออก นางอูฐก็โทรมาถามคืน
ใช่ดอกอันนั้น
มันบ่มี โล มันซื้อบ่โล โอ้เดือนแจ้งแล้วมื้อนี้
ใส่กี่เพ่งเลย
ใกล้แล้ว
อืม ถูกมื้อใดนะ
ใกล้ก็เจ้าสิลอยกระทงเลย
วันที่ 27คือว่า
เพ็งนะ เพ็งจั่งใด
เห็นเขาจะเอาลงมาลอยกระทง
วันจันทร์บ่
วันที่27ลอยกระทง
วันจันทร์เนาะ มื้ออื่นก็วันที่25 26วัน
ที่
อาทิตย์27วันคานอะไร
เพ่ง
27วันจันทร์
ขมาสุนกับเพ่งเนาะ
เออ
เอาบุญออกพรรษาใน
อา
สวัสดิ์นี่
ลงไปใส่บาตรอีกแล้ว วันจันทร์
ใส่คู่มือในทางอ่ะผัดข้าวนอนบ้าน
อืม
แต่เมื่อเพ่งกัน
บ่ทันข้อยหั้น บ่ทันใส่
ชาวบ้าน
ได้ของใหม่มาแล้วสิไปว่าสิไปใส่
ชาวเมื่อก่อนนะ ความ
อืม
พายที่ข่าวออกไปพัดกายแล้วหัวตัวเอง
เราคิดว่า
ให้นางปลื้มไปใส่อยู่มาเข้าอันนั้นเด้อปลื้มมื้อแลง
ก็ได้
ไปใส่ในมื้ออื่น มาข้าวใหม่ค่ะ
มันไม่ได้ยินเขาใหม่นะ
ข้าวเจ้าให้มื้อนั้นก็ได้ลงไปใส่อยู่วันศีลมื้อนั้น ยังแล้วยังกินข้าวอันเก่า
มันซื้อไปสวรรค์จ้ะ ไปให้นะอาบาวคน ขอดหนึ่ง
อืม
ให้บ่แดงขอดหนึ่ง
อืม
ให้บ่เกี้ยวหันจะเป็นสอบ
อืม กูละจอกละแจ๊กติ
เออ บัดนี้ยังผู้ทางน้องบ่ถาก็ว่าเขาเจ้าอันผากอัน ไปทางอันคนส่งอุ้ยแม่เอ้ยมันแพงว่ะ
อืม ไปจ้างค่ะ
แพงแหละน้ำหนัก
ไปจ้างค่าผากอันมันก็
เขาเอาโล 3,000มันว่ะ
ส่ำซื้อกิน
ไหลน้ำหนักอีก
ก็เจ้ามาจังเอามากินพุ่นน่ะเออจะเพิ่งบ่ได้ดอกกูไปก็ได้
อืม ยังว่าบ่ได้เด้อติ
ยายน่ะว่ามาลิ้นดีกว่าบ่มีรถมีรางโย่รถก็รถเขาเจ้าก็สิไปได้ว่าเขาบ่พาไป
อืมเขาก็เวียกงานเขาเนาะ
เขาเจ้าก็ปั้นตัว คนทางบ่ดีเขาแฮงบ่ไปอยู่แล้ว
ดีแล้วบ่เดี๋ยว
จักแล้ว
เก่าแต่ว่า
ยามแลงก็สิคือๆแน่ดอกให้เขากวด
เออยามแล้งนี่สิไคอยู่
ตอกก็บ่ได้มีเด้อก็มัดแล้วบ่ ตอกอยู่เถียงพู้นแล้ว
ไดโนเสือพาง
จะไปถือมันน่ะ
จักแล้ว
เอ๊ะ
เตรียมพร้อมอยู่บ่
เก็บหอมมาแล้ว
มันได้แล้วได้ลูกก็มันหยัดเขาอีก
แล้ว
ดึงออกแต่หันมานี้บ่
เออเอาแต่อันแล้วมาเข้านี้
เอาออกกันเลยเนาะ
งอกงอกกันนี่แหละ
ได้ พี่เนาะ
พร้อมอยู่บ่ หนึ่ง สอง สาม <laughs>
แล้วมาจากกระเป๋าแตก
ขอบคุณค่ะ เอาแห้งเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปแก็บสรุปกับ
กลับบ้านบัดนี้
บ้านกัน ปิดก่อน ปีนก่อนปีนก่อน โอ้ย ต้นอะไรมานี่
โตนลงนี่ก็ได้
ป้าตัวเอา
ย้านแข่งคนบ่
มาอัน คนหนึ่งเอาสามชุดมัน
ฮะ
อะไร
เออมาฮุบวี่เขาวี่เขา
โอ้ยโอ้ย ขาบ่ถึงพื้น ระวังเด้อ เอาขู่อีกแม่เพชร
อืม เพื่องเพิ่นเก็บไว้ให้งัวกินยามอันนะยามฝน ยามฝนตกรินยามแล้งยามนั้นเนาะยามแล้งปล่อยมันไปหากินเอง
ครับ
เออ
ไปไม่ได้บ่ ได้
เอาแห้งอีกแล้ววันนี้ค่ะ เอารถก็ได้พี่นะ มุมรถเอาก็ได้ ญี่ปุ่นมันทาง
ไปโต้กับกู
โอ้ยได้กระปูมันเลิก 4-5 โตกบตัวหนึ่ง
ได้อบเอบน้ำได้โชคดี
ไอ้กบตัวหนึ่งถือว่าโชคแล้ว
ฮะ <laughs> ใส่ทางใดเนาะทางหลังมันเห็นบ่ได้นั่ง
ข้อยก็บ่ได้นั่งแล้วข้อยบ่ได้เมื่อแล้วมื้อนี้
โอ้หายใจบ่แรง ต่ำแท้เห็นบ่หอม สาธุ จับขี้งัวกับจับผมพี่น้องเอ้ย ได้สอบหนึ่งสามสิใส่ผักแม่เพชรบัดนี้นะ ไก่เฮาหลาย <laughs> ย้าน <laughs> สามสิใส่ผัก ผักกาดกวางตุ้งกับพวกเขียวหมากเผ็ดเพิ่นก็พร้อมอันนั้นเนาะ
มื้ออื่นแล้วสิใส่
มื้อบ่
ใส่ให้พี่น้องเบิ่ง
มื้อใส่ผลผักเนาะสัตว์เอ้ยเดี๋ยวมีเวียกแล้วสิวางแผนก่อน เอ้า ค่ำแล้วเด้ ร้อนเนาะ เมื่อนึ่งข้าวนึ่งน้ำอีก
เบิ่งสิ จับนะมากินน้ำนะ
แม่เพชรสิกินน้ำบ่
เออ
โอ้ เมื่อยแล้วเนาะแม่เพชร เราก็เมื่อยอยากกินน้ำเย็นๆอยู่ อากาศหนาวแต่ว่าอยากกินน้ำเย็น
กินน้ำก็เด้อบัดนี้เมื่อยแล้วย่างตั้งแต่พู้น จนฮอดพี่
โยเนาะสองลบเจ้าว่าเป็นเกือบลักหนึ่งพู้นเดะน่ะ สาธุ
อ้าวก็มีแฮง
เราอยากกินน้ำเย็น
หายห่วง
ขาดน้ำเย็นบ่ได้ว่าซั้น
ไอ้ก็
<laughs> แซ่บแท้ <laughs> ลูกก็อยาก
ไปสิสมัครเจ้าจะเว้า
<laughs>
แซ่บ เอ้าย่างแต่พู้นเนาะพู้
เมื่อนึ่งข้าวนึ่งน้ำบัดนี้
หัดกายมาพี่น้องจนเมื่อยเบิด เมื่อบ่วะ
ย่างลงไปก็ลักหนึ่งย่างขึ้นมาก็2 กิโลรวมกัน
เจ้าบ่กินบ่
กินโลดกินโลด
เจ้าว่าจะเติมพลัง
เรากินแล้ว เรากินในช่วงขึ้นมา
เจ้าอยากกินแต่น้ำก้อนนะ
<laughs> เรามักกินน้ำ
จักอยู่จัก
<laughs>
อยากกินน้ำก้อนน้ำเย็นนะบ่น้ำก้อนนะน้ำแข็ง
เรามักน้ำเย็นเราน่ะ เราบอกว่าอย่ายังต่ำ <laughs> เนาะพี่น้องก็ค่ำแลงลงมาเนาะ ต่อไปนี้เราก็แล้วเวียกแล้วงานก็สิได้ขอตัวนะคะได้ของขวัญเมือพร้อม <laughs> มานี่อัดสองเมืออัดสามแม่นเนาะ ค่ำแล้วมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอีกเนาะมื้อแลง อากาศหนาวอาบน้ำแต่เว็นแต่เว็นเด้อรักษาสุขภาพกันด้วยเด้อค่ะ ทางนี้แม่นเย็นแล้วลมแล้วเนาะบางมื้อซื่อๆ ต่อไปก็สิแบบ เข้าไปเลยแหละบัดนี้เนาะ เอามาฮอดนี้จั่งใดก็น้องปลื้มก็ขอบคุณหลายๆอีกครั้งเด้อค่ะ ขอบคุณทุกคลิปเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องพี่ๆทุกคน เด้อที่เข้ามาชมคลิปให้น้องปลื้มจนจบเนาะค่ะ แต่ก็ฝากชมโฆษณาด้วยเด้อค่ะเป็นกำลังใจเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะ โชคดีมีชัยเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ สุดท้ายนี้บ่มีหยังเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีค่ะ